สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ insight บอลสเปน หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบและหลงใหลไปกับเสน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ประเด็นที่น่าสนใจใน insight บอลสเปนวันนี้นะครับ บาร์เซโลนาเปิดตัวฟรองเกซิเย่อย่างเป็นทางการไปที่เรียบร้อยนะครับ ด้วยสัญญา สี่ ปี พร้อมกับนี้ครับ เปิดหลักฐานว่าเดมเบเล่ยังคงเป็นที่รอคอยของบาร์เซโลนา หลักฐานนั้นคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะครับ จากนั้นไปต่อที่แอตเลติโกมาดริดนะครับ ทีมตราหมีประกาศคว้าตัวอักเซลวิเซลร่วมทีมโดยเซ็นสัญญา หนึ่ง ปี และปิดท้ายด้วยดาวเตะวัย สี่สิบเอ็ด ปีครับ ฆัวกินซานเชสครับ ต่อสัญญากับเรอัลเบติสยังไม่ยอมเลิกเล่นนะครับ ขออยู่ต่ออีกหนึ่งฤดูกาล ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ insight บอลสเปนด้วยนะครับ เริ่มที่ฟรองเกซิเย่นะครับ เปิดตัวกับบาร์เซโลนาโดยเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการแล้วครับ สี่ ปีด้วยกัน ฟรองเกซิเย่ครับกองกลางชาวไอวอรี่โคสต์ได้เซ็นสัญญาแล้วก็เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของบาร์เซโลนาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เปิดเผยผ่านทางเว็บไซต์ของสโมสรครับ รายงานว่าเกซิเย่นั้นได้เดินทางไปที่ศูนย์ฝึกซ้อมครับ แล้วก็ร่วมเซ็นสัญญากับทีม การเดินทางของเกซิเย่นั้นก็มาถึงเมืองบาร์เซโลนาตั้งแต่เช้าวันอังคารแล้วนะครับ ก่อนจะเซ็นสัญญาร่วมทีมก่อนหน้านั้นก็มีการตรวจร่างกายครับ เช็คให้มันเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็เซ็นสัญญาร่วมทีมครับ โดยสัญญานั้นจะถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็จะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านยูโร เกซิเย่ให้สัมภาษณ์ครับว่าตั้งตารอที่จะพบกับสตาฟโค้ชทุกคนแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับ ตื่นเต้นมากๆในการเริ่มต้นการฝึกซ้อมนะครับ เกซิเย่ยังได้บอกต่อว่าการมาที่สโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้จะแสดงให้เห็นครับว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง โดยเจ้าตัวตั้งเป้าที่จะทำให้ได้เหมือนยาย่าตูเร่ครับ รุ่นพี่ในทีมชาติที่เคยเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่บาร์เซโลนา โดยกองกลางชาวไอวอรี่โคสต์รายนี้ครับหมดสัญญากับเอซีมิลานต้นสังกัดเก่านะครับ แล้วก็เซ็นสัญญาร่วมทีมกับบาร์เซโลนา โดยก่อนจะย้ายมาก็คว้าสกูเดโต้ครับให้กับเอซีมิลานได้ด้วย นอกจากนี้ครับในงานสัมภาษณ์ครับเกสเย่ยังได้พูดถึงที่มาของชื่อเล่นที่เพื่อนๆเรียกเขาว่า The President ว่าท่านประธานนะครับ เกสเย่เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ตอนค้าแข้งอยู่ที่ เอซีมิลานนั้นมีวันหนึ่งครับเขาขับรถเข้ามาสนามซ้อม แล้วดันไปจอดที่จอดรถของท่านประธาน จนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั้นต้องเข้ามาเรียกถึงสนามซ้อมครับว่าให้ไปเลื่อนรถ แต่หลังจากนั้นครับเพื่อนๆเองก็ล้อเลียนเลยครับ แล้วก็เรียกชื่อเขาเป็น nickname The President หรือว่าเรียกผมว่าท่านประธานกันไปเลยทีเดียว นี่เป็นเรื่องที่ฟรองเกซิเย่นะครับ เปิดตัวกับบาร์เซโลนาพร้อมกับลงฝึกซ้อมครั้งแรกให้กับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ครับในวิดีโอเปิดตัวของ เกสซิเย่นั้นมีการเปิดเผย locker room ครับ locker room ที่ว่าก็เป็นล็อกเกอร์แต่งตัวของนักฟุตบอลเวลาไปถึงสนามซ้อมครับสังเกตได้ชัดครับว่ายังมีชื่อของอุสมันเดมเบเล่ อยู่ที่ locker room บาร์เซโลนานั้นยังไม่ได้ ลบชื่อของเดมเบเล่ออกจาก locker room ครับ locker room ของเดมเบเล่ยังอยู่นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบาร์เซโลนายังคงรอคอยเดมเบเล่ให้ต่อสัญญากับพวกเขา สอดคล้องกับการสัมภาษณ์ของท่านประธานครับโจนลาปอต้าในงานเปิดตัวเกสซิเย่เมื่อวานนี้ว่า ท่านประธานพูดถึงเดมเบเล่โดยบอกว่า ตอนนี้ไม่มี deadline ครับเรื่องของสัญญาเดมเบเล่เราได้เสนอข้อเสนอที่เราไหวไปแล้วอยู่ที่เดมเบเล่เท่านั้นจะเซ็นหรือไม่เซ็นเรารอได้ครับ ไม่มี deadline แต่ มีนักเตะหลายๆคนรอเราอยู่เรารอได้แต่รอได้ไม่นานแหมท่านประธานเองก็เข้าใจพูดครับไม่มี deadline ครับแต่ว่าท่านประธานบอกว่า ก็รอได้ไม่นานเพราะว่าถ้าเกิดว่ารอนานเกินไปเรื่องสถานการณ์การเงินมันจะซับซ้อนมากกว่านี้และนักเตะที่บาร์เซโลนาหมายตามองไว้ก็อาจจะหลุดออกไปนักเตะคนอื่นอาจจะไม่รอแต่สำหรับเดมเบเล่ณขนาดนี้ท่านประธานย้ำชัดว่าไม่มี deadline ครับแล้วก็ยื่นข้อเสนอไปแล้วถ้าเดมเบเล่รับได้เซ็นสัญญาบาร์เซโลนารออยู่ นี่เป็นสิ่งที่ท่านประธานโจลาปอต้าพูดไว้นะครับแล้วก็ยังมีการพูดถึงแฟรงกี้เดยองเล็กน้อยด้วยบอกว่าณขณะนี้เดยองยังเป็นนักเตะของบาร์ซ่าครับ ไม่ได้อยากขายเดยองออกไปแต่ในอนาคตไม่แน่ ซึ่งท่านประธานไม่ได้บอกนะครับว่าในอนาคตของประธานนั้นคือเมื่อไหร่ครับอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้ก็ได้อาจจะอยากขายก็ได้แต่ ให้สัมภาษณ์วันเปิดตัวเกสซิเย่ว่ายังเป็นนักเตะของบาร์ซ่าครับสำหรับเดยองและ ไม่ขายแต่ในอนาคตไม่แน่ นั่นเป็นเรื่องของบาร์เซโลนานะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของแอตเลติโกมาดริดนะครับ แอตเลติโกมาดริดนั้นประกาศคว้าตัวอักเซลวิเซลครับกองกลางทีมชาติเบลเยียมร่วมทีมด้วยสัญญาหนึ่งปีเป็นที่เรียบร้อย มิดฟิลด์วัยสามสิบสามปีครับย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาแบบไม่มีค่าตัวหลังจากใช้ชีวิตอยู่ในบุนเดสลีกามาสี่ฤดูกาลนะครับแล้วก็กลายเป็นนักเตะใหม่ของทีมตราหมีในซัมเมอร์นี้ โดยอักเซลวิเซลครับลงสนามไปมากกว่าหกร้อยเกมนะครับก็หนึ่งเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวเก๋าทีมชาติเบลเยียมที่เป็นตัวหลักของทีมชาติแล้วครับ นอกจากนี้ครับมีการเปิดเผยว่าดิเอโกซิเมโอเน่กุนซือของแอตเลติโกมาดริดนั้นยังจะอยากได้มิดฟิลด์เพิ่มอีกสักหนึ่งคนนะครับในฤดูกาลหน้า ปัจจุบันมีเอ็กตอร์เอเรล่าครับเจฟฟี่กองด็อกเบียโรดิโกเดปอลซาอูกิเยสและก็โกเก้ที่เป็นตำแหน่งกองกลางธรรมชาติซึ่งซิเมโอเน่อยากได้ backup เพิ่มอีกสักหนึ่งคนนะครับเพื่อ rotation ในการใช้งาน ปิดท้ายที่โฆอากินซานเชสครับ นักเตะที่เป็นไอคอนของเรอัลเบติสยังไม่ยอมเลิกเล่นนะครับ ต่อสัญญาไปอีกหนึ่งฤดูกาล ปัจจุบันโฮคินซานเชสนั้นอยู่ในวัย สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ เล่นกับเรอัลเบติสมานี่เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ ลงเล่นไป สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นัด จนถึงสถิติตอนนี้ก็ยังไม่หยุดลงนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นเลือกจะต่อสัญญาออกไปอีกหนึ่งปี โดยเบติสเปิดเผยผ่านทางทวิตเตอร์ของสโมสรครับ โดยยืนยันว่าทางด้านของโฮคินซานเชสต่อสัญญาไปอีกหนึ่งปี และจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสาม แม้อายุจะมากขึ้นครับ แต่ว่าโฮคินซานเชสยังเป็นตัวหลักของทีมนะครับ ฤดูกาลที่แล้วลงสนามให้กับทีมไปถึง สามสิบหก นัด รวมไปถึงการลงเป็นตัวสำรองในนัดชิงโกปาเดเลที่เอาชนะบาเลนเซียในช่วงดวลจุดโทษด้วยครับ และเจ้าตัวก็เป็นคนยิงจุดโทษซะด้วย นอกจากนี้ครับ เจ้าตัวลงเล่นไปแล้ว สิบ นัดในยูโรปาลีกนะครับ แล้วก็จะได้นับโอกาสในการเล่นในรายการนี้อีกครั้งในฤดูกาลใหม่ หลังจากที่เบติสนั้นฤดูกาลที่แล้วจบในอันดับที่ ห้า ก็ได้สิทธิ์ไปเล่นยูโรปาลีกนะครับ ส่วนในนามทีมชาติสเปนโฮคินซานเชสลงสนามไปแล้ว ห้าสิบสอง นัดนะครับในช่วงปี สองพันสอง ถึง สองพันเจ็ด แล้วก็ลุยทัวร์นาเมนต์ใหญ่มาแล้วถึง สาม รายการด้วยกัน ก็ยังคงเดินหน้านับสถิติของตัวเองต่อไปนะครับโฮคินซานเชส แล้วก็ยังไม่มีกำหนดนะครับว่าจะแขวนสตั๊ดเมื่อไหร่ นี่เป็น insight บอลสเปนนะครับ สรุปข่าวบอลสเปนประจำวันนี้นะครับ ใครมีความเห็น คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบ และหลงใหลไปกับเสน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ